เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2025 หัวข้อ เมื่อพระเจ้าพอพระทัยท่าน ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 16 ข้อที่ 7 7 เมื่อทางของมนุษย์เป็นที่โปรดปรานแก่พระยาเวห์แม้ศัตรูของเขานั้นพระองค์ก็ทรงทำให้คืนดีกับเขาได้ อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 3 ข้อที่ 3 ถึง 14 3 ซาโลมอนทรงรักพระยาเวห์ทรงดำเนินตามกฎเกณฑ์ของดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ เว้นแต่พระองค์ทรงถวายสัตว์บูชาและทรงเผาเครื่องหอมที่ปูชนียสถานสูง 4 และพระราชาเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องสัตว์บูชาที่นั่น เพราะที่นั่นเป็นมหาปูชนียสถานสูง ซาโลมอนทรงเคยถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวจำนวน1,000 ตัวบนแท่นบูชานั้น 5 พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่า เจ้าอยากได้สิ่งใด เจ้าก็จงขอเถิด 6 และซาโลมอนทูลว่า พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่แก่ดาวิดผู้เป็นบิดาของข้าพระองค์และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะว่าท่านดำเนินต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และความชอบธรรม ด้วยจิตใจซื่อตรงต่อพระองค์ และพระองค์ทรงรักษาความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่นี้ไว้เพื่อท่าน และได้ประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ท่าน ให้นั่งบนบัลลังก์ของท่านในวันนี้ 7 ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นกษัตริย์แทนดาวิดบิดาของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์เป็นเพียงเด็กเล็ก ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะดำเนินการปกครองอย่างไรถูก 8 และผู้รับใช้ของพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เป็นชนชาติใหญ่ ซึ่งไม่สามารถจะนับหรือคำนวณได้ 9 ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ เพราะใครจะสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ 10 ที่ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยองค์เจ้านาย 11 พระเจ้าจึงตรัสกับซาโลมอนว่า เพราะเจ้าได้ขอสิ่งนี้และไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว หรือความมั่งคั่งให้ตัวเอง หรือขอชีวิตศัตรูของเจ้า แต่เจ้าเองขอความเข้าใจเพื่อจะวินิจฉัยอย่างยุติธรรม 12 นี่แน่ เราจะทำตามคำของเจ้า นี่แน่ เราจะให้ใจที่ประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจ ซึ่งไม่มีใครที่เป็นอยู่ก่อนเจ้าเหมือนเจ้า และจะไม่มีใครที่ขึ้นมาภายหลังเจ้าเหมือนเจ้า 13 เราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอแก่เจ้าด้วย ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศ เพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเปรียบเทียบกับเจ้าได้ตลอดวันเวลาทั้งสิ้นของเจ้า 14 และถ้าเจ้าจะดำเนินตามทางของเรา รักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเรา ดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ดำเนินนั้น เราก็จะให้อายุของเจ้ายืนยาว เนื้อหา ทุกครั้งที่ท่านทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระองค์จะทำสิ่งอัศจรรย์บางอย่างให้กับท่าน ใน 2 พงศาวดาร บทที่ 1 ข้อที่ 11 ถึง 15 ซาโลมอนทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระองค์ไม่ได้ทำให้มนุษย์พอใจหรือพยายามให้คนพอใจ แต่พระองค์ต้องการทำให้พระเจ้าผู้มหัศจรรย์พอพระทัย 11 พระเจ้าตรัสตอบซาโลมอนว่า เพราะว่าสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเจ้า และเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง เกียรติหรือชีวิตของพวกคนที่เกลียดชังเจ้า และทั้งไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว แต่ได้ขอสติปัญญาและความรู้เพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อเจ้าจะพิพากษาประชากรของเรา ผู้ซึ่งเราได้ตั้งเจ้าให้เป็นพระราชาเหนือเขาทั้งหลายนั้น 12 เราจะให้สติปัญญาและความรู้แก่เจ้า เราจะให้ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และเกียรติแก่เจ้าด้วยอย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดผู้อยู่ก่อนเจ้า หรืออยู่ภายหลังเจ้าจะมีเหมือน 13 ซาโลมอนจึงเสด็จไปจากปูชนียสถานสูงที่กิไบโอน และไปจากหน้าเต็นท์นัดพบมายังกรุงเยรูซาเล็ม แล้วพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล 14 ซาโลมอนทรงสะสมรถรบ และทหารม้า พระองค์ทรงมีรถรบ 1,400 คัน และทหารม้า 12,000 คน ซึ่งพระองค์ทรงให้ประจำอยู่ที่บรรดาเมืองรถรบ และอยู่กับพระราชาในกรุงเยรูซาเล็ม 15 และพระองค์ทรงทำให้เงินและทองคำในกรุงเยรูซาเล็มมีมากราวกับก้อนหิน และทรงทำให้ไม้สนสีดามีมากราวกับไม้มะเดื่อแห่งเนินเชเฟลา ทุกวันนี้ ผู้คนยังคงพูดถึงซาโลมอนเพราะสิ่งดีๆที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเขา พระเจ้าทรงทำให้พระองค์เจริญรุ่งเรืองทางกาย ได้แก่ตลอดชีวิตของเขา ไม่มีสงครามใดๆ เพราะพระเจ้าทรงทำให้ศัตรูของเขาสงบเงียบไปทั้งหมด 1 พงกษัตริย์ บทที่ 5 ข้อที่ 4 4 แต่บัดนี้พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงให้ข้าพเจ้าได้หยุดพักรอบด้าน ปฏิปักษ์หรือเหตุร้ายก็ไม่มี พระเจ้ายังทรงทำให้พระองค์เจริญรุ่งเรืองทางจิตใจและทางวัตถุ ได้แก่สติปัญญาและความมั่งคั่งของเขายิ่งใหญ่มาก จนพระเจ้าตรัสว่าไม่มีกษัตริย์องค์ใดจะเหมือนพระองค์ได้ ทั้งมีสติปัญญาในการพิจารณาคดีอันได้แก่ตัดสินเรื่องลูกที่ยังมีชีวิตของหญิงโสเภณี2 คน และตอบคำถามอันมีปัญญาแก่แขกเมืองต่างๆ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ท่านจะเห็นตัวอย่างมากมายว่าพระเจ้าทรงอวยพรซาโลมอนอย่างไร เมื่อท่านทำให้พระเจ้าพอพระทัยในการหว่านพืช พระองค์จะประทานสิ่งมหัศจรรย์มากมายแก่ท่าน เพื่อว่าแม้ท่านจะจากไปแล้ว ลูก หลาน และเหลนของท่านจะยังคงเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อไป ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าเปิดตาแห่งความเข้าใจของท่าน เพื่อให้รู้ว่าการเก็บเกี่ยวเป็นสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่ท่านต้องทำคือหว่านพืชในลักษณะที่พระเจ้าพอใจ และปล่อยให้พระองค์จัดการส่วนที่เหลือ ในไม่ช้า โลกจะมาหาท่าน และถามว่าทำไมท่านถึงประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ เมื่อวิถีทางของบุคคลใดทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระองค์จะเรียกพลังจากโลก บนสวรรค์ และใต้พื้นโลกมาช่วยเหลือคนคนนั้น ตามที่เราอ่านในข้อพระคำหลักวันนี้ แม้แต่คนที่ไม่ชอบคนคนนั้นก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องอวยพรเขาหรือเธอ เมื่ออิสอัคขอให้เอซาวเตรียมเนื้อกวางให้เขากินและอวยพรเขา ก่อนที่เขาจะตาย ยาโคบก็เอาอาหารมื้ออร่อยมาให้เขา และอิสอัคก็เริ่มโปรยพรให้เขา เพราะเขาชอบอาหารมื้อนั้นมาก อิสอัคมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งจนได้อวยพรยาโคบด้วยน้ำค้างจากสวรรค์ ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ข้าวโพดและเหล้าองุ่นใหม่มากมาย และของขวัญจากมนุษย์ ปฐมกาล บทที่ 27 ข้อที่ 28 ถึง 29 28 ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าแก่เจ้า และประทานความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ทั้งข้าวและเหล้าองุ่นใหม่มากมายแก่เจ้า 29 ขอให้ชนชาติทั้งหลายรับใช้เจ้า ขอให้ประชาชาติโน้มลงคำนับเจ้า ขอให้เป็นเจ้านายเหนือพี่น้อง และบุตรชายมารดาของเจ้าโน้มลงคำนับเจ้า ใครแช่งสาปเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นถูกสาป และใครอวยพรเจ้าก็ขอให้ผู้นั้นรับพร หากบิดาทางโลกสามารถอวยพรบุตรที่พอใจเขาด้วยพรดังกล่าวได้ ยิ่งกว่านั้นอีก หรือที่พระบิดาของเราในสวรรค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของเงิน ทอง และสัตว์เลี้ยงบนเนินเขานับพันลูกจะทรงอวยพรได้มากเพียงไร ฮักไก บทที่2ข้อที่8 8 เงินเป็นของเรา และทองก็เป็นของเรา พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ สดุดี บทที่50ข้อที่10 10 เพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอด เมื่อทางของท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และพระองค์ทรงอวยพรท่าน ไม่มีใครขัดขวางพระพรของท่านได้ ไม่มีมนุษย์ ซาตาน แม่มด หรือพ่อมดคนใดขัดขวางท่านได้เมื่อท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า อับราฮัมได้รับพรเกินกว่าจะถูกสาปแช่งหรือขัดขวางโดยพลังชั่วร้ายใดๆ ท่านที่รัก ให้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าในทุกวิถีทางของท่าน และพระพรของพระองค์จะสถิตอยู่กับท่านและครอบครัวของท่าน ในพระนามของพระเยซู อาเมน ประเด็นดำเนินการ ใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการตรวจสอบว่า วิธีการของท่านเป็นที่พอพระทัยพระองค์หรือไม่